สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเกษตรศาสตร์ Channel ของเราเหมือนเดิมครับ ผ่านพ้นไปครับสำหรับ เทศกาลสงกรานต์ของปีพุทธศักราช 2565 ครับ สำหรับมื้อนี้ ผมก็จะพาพี่พาน้องเฮา เกษตรกร ชาวแพะของเฮานะครับ มา ชมบรรยากาศการหย่านมของลูกแพะ ก็จะ มี เสียง เอะอะโวยวายจาก ลูกแพะของเฮาครับ เนี่ย ชุดนี้มีนำกันอยู่ 8 ตัวครับ มีอยู่ 8 ตัว เป็นตัวผู้ ตัวผู้ 3 ครับ ตัวเมีย 5 ชุดนี้ผมจะจับหย่านมอยู่ที่อายุเพิ่นอยู่ที่ 2 เดือนกว่าๆครับ ชุดนี้ ส่วนตัวเล็กนี่ 2 เดือนพอดีครับ ก็คือเพิ่น ให้ลูก แฝดสองครับ เพิ่นนี่ แม่เพิ่นบ่ค่อยจะสมบูรณ์ปานใด ผมก็เลย ได้จับแยกออกมาเร็วแหน่ครับ นี่จะเป็นคืนที่ 2 ครับ ในการหย่านม คืนที่ 2 วันที่ 2 ของการหย่านมของเพิ่น นี่ก็จะสงบกว่ามื้อวานแหน่จักหน่อยครับ มื้อวานเสียงเอะอะโวยวายทั้งวันทั้งคืนครับ แทบจะบ่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียว ผมก็จะใส่ เอาหญ้าแพงโกลาครับ ใส่ตะเข่งไว้ให้เพิ่น ส่วนรางอาหาร ตัวนั้นที่เพิ่นกินอยู่ ผมก็จะ ผสม ผิวถั่วเปลือกไข่ ใส่กับ ข้าวโพดหมักครับ ไว้ให้เพิ่นกิน ในช่วงปรับตัวครับ ให้เพิ่นปรับตัวได้สักระยะหนึ่งครับ เดี๋ยวจะได้อัดพวกอาหารเสริมหยังให้เพิ่นไป ลูกแพะ2 เดือนกว่าๆนี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของคอกผม เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์นี่เป็น สายเลือดเป็นเลือดเป็นลูกผสมครับ ก็พื้นบ้านแองโก บอครับ ตามที่ผมเคย ได้เว้าสู่ พี่น้องเกษตรกรเราฟังไปในหลายๆคลิปที่ผ่านมาครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ดูแลบ่ค่อยยุ่งยากปานใดครับ แต่ว่าถามว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนบ่ สำหรับมือใหม่ก็ แนะนำว่า ให้เลี้ยงลักษณะจั่งซี้ไปก่อนครับ เพื่อฝึกประสบการณ์หาแนวทาง และก็เอิ้นว่า ทดสอบกำลังใจของเจ้าของไปนำครับ นี่ผมก็เลี้ยงเขา ปีที่2นะครับ ก็ถือว่ายังเพิ่งจะเริ่ม เข้าที่เข้าทางครับ เพราะว่าปีแรกที่ผมเลี้ยง แทบจะบ่ได้ลูกแพะเลยครับ ก็ได้ประสบการณ์ในการเลี้ยงหลายๆอย่างครับ ในระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมา กะว่าอีกประมาณสัก กะว่าจะบ่ปล่อยลง ดินเลยแหละครับ จะเลี้ยงบนคอกเลย จนกว่าเพิ่นจะ ได้อายุ คิดว่าเป็น ต้านทานโรคได้นั่นแหละครับ ผมถึงจะปล่อยเข้าฝูง เพราะว่าผมเคยแยกหย่านมแล้ว พอหย่านมเสร็จเพิ่น เข้าที่เข้าทางแล้ว ผมปล่อยเข้าฝูงเลย มันก็เกิด ผลเสียตามมาครับ อาจจะเป็นเพราะ การบริหารจัดการของผมอาจจะบ่ดีพอก็ได้ครับ ผมก็เลยลองผิดลองถูกมา ก็คิดว่า จะเป็นประโยชน์ กับหลายๆท่าน ก็เลยนำมา ถ่ายทอดให้ ผ่านช่องทาง ช่อง YouTube ของเราครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมือใหม่ ได้ศึกษาครับ และก็ เป็นการขอคำแนะนำจาก ผู้ที่มีประสบการณ์หรือเลี้ยง สำเร็จแล้วครับ ว่าเพิ่นมีแนวทางจั่งใด ก็ ช่วยแนะนำเข้ามาได้ครับ เพื่อจะได้มา ปรับปรุง การบริหารจัดการในส่วนของ คอกแพะครับ สังเกตเห็นว่าคอกผมบ่ได้ ใส่ ผ้าสแลนหรือว่าผ้า เต็นท์ผ้าหยังในการ กระบังลมให้เพิ่นนะครับ จะมีอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับ ลองศึกษาไปใน หลายๆรูปแบบเบิ่งครับ ถ้าแนวทางใดมันดีเราก็จั่ง จะเก็บมาเป็นข้อมูล ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับการเลี้ยงแพะนี่ผมคิดว่า มันเรียนรู้บ่มีมื้อสิ้นสุดครับ ศึกษาแนวทาง วิธีการปฏิบัติไปเรื่อยๆครับ ทั้งมือเก่ามือใหม่ ส่วนฝั่งนั้นก็เป็น ชุด หย่านมแล้วครับ เพิ่นเริ่มกินเก่งนะครับ เข้าที่เข้าทางแล้ว จะได้เริ่มอัดอาหารได้แล้วครับ สำหรับลูกแพะ หรือลูกแพะลูกผสม สามสายพันธุ์นี่มันก็อัตราการเจริญเติบโตมันอาจจะบ่ดีเท่าแพะเลือดสูงเลือดร้อยเขานะครับ แต่ก็ เลี้ยงไป ตามวิถีความชอบ ในการ เลี้ยงสัตว์ครับ มื้อนี้บ่เอะอะโวยวายแฮงคือมื้อวานครับ มื้อวานนี่หูแตกครับ ครับ จั่งใดก็ขอ ขอบคุณ พี่น้องเกษตรกรเฮาที่เข้ามารับชม วิดีโอ ชุดนี้ครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ ก็ ช่วยกดไลก์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิป ใหม่ๆจากทางช่องของเราครับ สำหรับช่องผม สาระความรู้ก็อาจจะบ่ แน่นบ่ได้ ตามหลักวิชาการครับ ผมจะใช้วิธีการ ลองผิดลองถูกซะมากกว่าครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะ ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ